โอ้โหสมจริง โอ้โห ข้างในยานเป็นอย่างเงี้ยเหรอโอเค มาแล้ว ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WaterCat Channel และวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Star Wars Squadrons ฮะ ไป ลุย Continue Story โอเค เราก็มาถึงจุดที่ต่อจากรอบที่แล้วแล้ว โอ้ทำดีจริงๆ พวกเราพร้อม brief แล้ว โอเค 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 โอเค
As you've no doubt experienced,
ก็อย่างที่รู้กันว่าพวกจักรวรรดิ
the Empire is jamming communications across the sector.
มันตัดการ สื่อสารระหว่างเขตออกไป ผมละ เกรงว่านี่เป็นแค่การเริ่มต้นของการลุกลานเท่านั้น
I fear these blackouts could be a prelude to invasion. Vanguard Squadron,
หน่วยแวนการ์ดผมอยากให้คุณแยกเพื่อ
I need you to split up to solve this.
ไปแก้ไขปัญหาเรื่อง นี้
Frisk and Grace,
ฟริสกับเกร ซ
bring our new pilot to the Brental system's border.
พานักบินคน ใหม่ของเราไปที่ชายแดนบริทัลหน่วย
The scouts we sent to investigate haven't reported in.
scout ที่เราส่งไปเขายังไม่รายงานกลับมาเลย
Find out what happened to them.
ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวก เขาจากนั้น
Then regroup with your squadron near the planet Callus.
ไปรวมตัวกันใหม่ใกล้ๆกับดาวคา เว สกันนี่กับคิ
Gunny and Keo,
โอไปถึงที่นั่นกันก่อนเลย
that's where you're headed. If I were still an Imperial,
ถ้าผมยังเป็นจักรวรรดิอยู่แล้วก็ผม
well,
คงจะส่ง
I'd send jamming ships there.
ยาน jamming ไปที่นั่น
Knowing the Empire,
เท่าที่ผม รู้
I expect they're using these jamming vessels to disrupt our long-range comms.
พวกมันจะใช้ ยาน jamming เพื่อตัดวิทยุการสื่อสารระยะ ไกลพวกมัน
They'll have TIE squadrons in tow.
จะต้องมีกองทัพ ไทยเป็นลัง
Destroy all Imperial squadrons and jammers.
แน่ จัดการพวกมันและตัว jammer ซะ
Communications must be restored for Project Starhawk's future.
ระบบการสื่อสาร จะต้องกลับมาเพื่อ อนาคตของโปรเจกต์ Starhawk
When you've succeeded,
เมื่อจบงานแล้วให้กลับมา รวมตัวกันที่ Temperance
regroup and return to the Temperance. Let's see how you do, Vanguard Squadron.
ฝากด้วยนะ Vanguard Squadron ฝาก ใจไว้ได้เลยครับท่านเอ๊ะ
Got a moment.
คุยอะไรกับเคโออะ
Oh, hey!
โอเค
I'm Keo Venzi.
ฉันคีโอเพน ซี่
Welcome to Vanguard Squadron.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่วย แวนการ์ดนะ
You'll do great things with us.
คุณเข้ากับพวกเราได้แน่
Trust me.
เชื่อสิ
This is an amazing team.
นี่คือทีมที่ดีมากเลยนะ ฉันมาจากการ
I went from semi-pro racing to fighting the Empire.
แข่งขันที่สู้กับพวกจักรวรรดิโคตรโชคดีเลยแหละ
Quite a change. But everyone in Vanguard looks up the others.
แต่ว่าทุกคนใน แวนการ์ดก็ให้เกียรติกันนะ เดี๋ยวก็คุ้นเคยกัน
You'll fit right in.
โอเค เดี๋ยวก็ชิน
Whatever this Project Starhawk is,
แล้วไม่ว่า โปรเจกต์ Starhawk คือ อะไร
I suppose the commanders will tell us when they're ready.
ฉันคิดว่าเดี๋ยว ผบ.ก็จะบอกพวกเราเ มื่อตอนที่พวกเขาพร้อม
But for now,
แต่ ตอนนี้เราต้องไปหาทีม
we have scouts to find.
scout ก่อน ถ้าดูจากแผน
According to the battle plan, we aren't flying together on this mission,
แล้วเราจะไม่ ได้บินด้วยกันนะแต่เดี๋ยวเราจะได้ ทำงานร่วมกันอีกแน่
but you'll be on my wing sooner than later.
โอเค
See you out there.
เจอกันฮะ ไปแล้วลูกทีมหนึ่งคนคุยแล้ว มีอีกไหมเมื่อกี้ฟัง briefing ไปแล้ว Speak to Grace
Hello.
สวัสดี
Gracealia Vatara Sina.
ฉันกราซิเลีย วัช ราเซนาเรียกเกรซก็ได้
Grace, if you like. It's a pleasure.
ฉัน อยู่กับแวนการ์ด
I've been with Vanguard long enough for Gunny to trust me with second position.
มานานพอ จนกัน นี่เชื่อใจและได้ให้ ตำแหน่งรองหัวหน้าฉันมา
And she doesn't trust easily,
และเธอก็ไม่ได้เชื่อใจคนง่าย นักนะ
especially those from Imperial family.
ยิ่งมาจากจักรวรรดินี่ยิ่งแล้วใหญ่ กันนี่เป็นผู้หญิงเหรอ
Well,
ก็
everyone finds out sooner or later.
ไม่ช้าก็เร็ว เดี๋ยวก็รู้แล้วนะ
Yes,
ใช่แล้วล่ะ ฉันมา จากครอบครัวที่สร้าง
unfortunately, my dear estranged family builds TIE fighters for the Empire.
TIE Fighter ให้พวกจักรวรรดิ น่ะ โอ้ และ ฉันก็ยินดีมากๆ
And I take great delight in blasting those fighters to stardust.
ที่จะระเบิดพวกมัน ให้หมดเลยน่ะ
I trust you will too.
คิดว่าคุณก็ด้วยแหละนะ อันนี้ก็มา จาก
See you out there.
Empire เหมือนกันนะเนี่ย เจอกันฮะ แล้วกันเนอร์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 อยู่ไหน เมื่อกี้บอกจะคุยหลังงานเสร็จเนี่ย นี่ไง ไอ้กันนี่ กันเนอร์อะไรวะ
Finally, chance to get acquainted.
ในที่สุด ก็ได้คุยกันแล้ว
Like I said, the name's Gunny.
สินะ ก็อย่างที่บอก ฉันชื่อกันนี่
Stay sharp, keep your nose clean, and we'll be off to a good start.
ระวังตัว ไว้ออกห่างจากปัญหาและเดี๋ยวจะดีเอง
We had comm blackouts like this right before the Empire invaded Mimban.
ระบบการ สื่อสารของพวกเรามันพังก่อนที่ พวกจักรวรรดิจะลุกลานเมมบันพอดีเลย
Lost a lot of friends.
เสียคนไปเยอะเหมือนกัน ก็เลยได้รู้วิธียิง blaster เลย
But I learned to shoot a blaster. You'll be flying with Frisk and Grace today.
เดี๋ยวคุณจะได้ บินกับฟริสและเกรซนะวันนี้ไปเจอพวกเขายัง
Meet them if you haven't. The best advice I can give you is this.
ผมให้คำแนะนำได้อย่างหนึ่งคือ จงอยู่ติดกับหน่วยไว้
Stick with your squadron. It's simple, but sometimes hotshots and lone wolves need to hear it.
มันง่าย แต่บางที พวกบินเดี่ยวก็ควรจะรู้เอาไว้
Get to your ship.
ไปที่ยานเลย แหมถึงผมจะบินเดี่ยวแต่ก่อนหน้านี้ผมก็บินกับกองมาเหมือนกันนะแหมฟริสนี่คือคนที่เราต้องไปคุยด้วยเอ้ยบินไปด้วย
Nice to meet ya.
ยินดีที่ได้ รู้จักทุกคนเรียกฉันว่าฟ
Squad calls me Frisk.
ริสมีแค่เก
Only Grace calls me by my real name,
รซนั้นที่เรียกชื่อจริง เฉพาะตอนที่เธอโกรธแล้วนะ
and only when she's mad. I know it's not often you find a
ฉันรู้ว่ามันไม่บ่อยหรอก นะ
handsome fella like me fighting for the rebellion,
ที่คุณจะได้ เห็นคนหล่ออย่างฉันมาบินร่วมกับ Rebellion นะไม่สิ
or New Republic, or
New Republic ต่างหากช่างมันเถอะ
whatever we are now. I used to be in what you might call
ฉันเคยเป็นไอ้ที่คุณเรียกกันว่า acquisition น่ะ
acquisitions, you know, hunting down trophies, antiques,
ก็แบบไปล่าถ้วย ของโบราณอะไรก็ได้ที่ผู้
anything collectors wanted.
สะสมต้องการ และจู่ๆ
Until I got that pesky death
ผมก็โดนหมายหัวซะงั้น
of course. How was I supposed to know that painting was fake?
ใครจะรู้ล่ะ ว่ารูปภาพนั้นมันของปลอม หรือว่า
Or that the Imperial Governor was going to show it off to Admiral Thrawn?
ผู้ ว่า ของจักรวรรดิแค่อยากจะ show off ให้พลเรือเอกทวอน ดู
That's what's great about this place, though.
และนั่นแหละคือข้อดีของที่ นี่คือมีที่ที่ให้นักบินเก่งๆเสมอไม่ว่าจะโดนหมายหัวหรือไม่
They always got a berth for a good pilot. Death mark or not. Say, you play Sabacc?
แล้ว เธอเล่นซาแบกไหม
I'm trying to learn, but
ฉันกำลัง ศึกษาอยู่เลยนะมาเล่นด้วยกัน
no one around here ever wants to play me.
ได้
Maybe we could
บางทีเราอาจจะเล่น กัน
go a few rounds, huh?
สักตาสองตาพนัน กันอย่างเงี้ย
For credits, of course.
นี่คือวิธี เดียวที่
It's the only way I'm gonna learn, right?
จะศึกษาได้นี่ใช่ไหม
Guess we should get on and fix that comm blackout.
ว่า เราต้องไปทำภารกิจก่อนสินะ ฮะ อันนี้ก็จะเล่นพนันอย่างเดียวเลย ไหนดูซีเรดาดิ เปลี่ยนยานได้ไหม
Mission already?
โอ้ได้งานแล้วเหรอดี
Good. <laughs> I'm not one for waiting around.
เลย ฉันไม่ได้รอ อะไรแม้แต่
Got an X-Wing ready for you here.
นิดเดียวเลย ก็ มี X-Wing ต้อง
A real beauty if you need.
ทำแหละนะจะดีมากเลยถ้าเกิด
Sorry.
โทษที
The droid's giving me the eye.
ไอหุ่นตัวนี้มัน ชอบมีแผน
Little rust bucket's always planning something, right?
อะไรตลอดเวลา เลยเนาะ มันจะชวนไปเที่ยวไหนแน่เลยว่ะ
I was gonna say,
<laughs> เศร้าแทนเลย อยากจะบอกว่า
if you need anything for that shiny starfighter of yours,
ถ้าต้องการอะไรแล้วนะ ก็แค่มา บอกฉัน
just come to me, all right?
เดี๋ยวฉันจะซ่อมให้
I'll see it fixed up.
โอเค
We should run a pre-flight check on your X-Wing.
เดี๋ยวเราเช็ค X-Wing ก่อนขึ้นบินแล้วกัน เนาะ
Climb into the cockpit when you're ready.
ปีน cockpit ขึ้นไปเลย ได้เลยจ้ะ เราต้องได้ขับ X-Wing แล้วแหละ เราคงขับแบบอันอื่นไม่ได้ Enter your Star Fighter นี่ไง
Ah, the X-Wing.
อ่ะ X-Wing
Backbone of the Rebel Alliance and our new Republic.
กระดูกสันหลังของกองทัพ Rebel เลยแหละ
A good all-rounder that'll stand up to any starfighter or capital ship in the Imperial fleet.
ดีประมาณเท่าๆกันหมด ในทุกด้านเลย มันดี หมดเลยที่จะเอาไปสู้กับ Starfighter หรือยานแม่อะไรพวกนั้นน่ะ ก็คงต้อง launch แหละ ไม่มีให้เลือกเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหคุณพระคุณเจ้าจะให้ตื่นเต้นจนตายกันไปเลยหรือไง
Power management system. Check.
ระบบจัดการ พลังงานใช้ได้
All right. I'm loading in your astromech droid now.
ฉันโหลด ดรอยลงไปแล้วนะ
Keep an eye on it.
ดูด้วย อุ้ย อาทูปะเนี่ย น้องปุ๊บปี๊บน้องปุ๊บปี๊บ
Quiet, Tin Can.
เห็นน้อง
Got a pre-flight check to do.
เดี๋ยวเจ้าหนูนั่นจะเช็คระบบให้นะ test ดิอ่ะฮะ กดแล้ว
Radar.
เรดาร์ใช้ได้
Working like a dream.
อันนี้ ระบบอะไร
Loadout data.
โหลดเอา data อ๋อโหลดเอา
Looking good.
data โอเค
Combat display?
เซนเซอร์ใช้ได้ Combat Display ใช้ได้โอเค
Primary weapons charged up.
อาวุธหลักกำลัง ชาร์จ ไหนพร้อมที่จะโจมตีพวกไทยเลยไหนดูยังไง
Ready to take down ties. Throttle and boost.
ระบบ Throttle ก็ boost แล้วโอเคไปได้เลย
Good to go. Hull integrity. Never better. You're welcome.
เยี่ยมไปหมด
All systems go. Vanguard 5, you are clear for launch.
อ๋อทุกระบบใช้ได้นะ Vanguard Fight
Good luck out there.
ขอให้โชคดี Launch แล้วนะอ้าวโหนึกว่าจะได้เห็นตอนมาทำ launch เซ็งเลยผมเซ็งเลยอันนี้เซ็งเลยอันนี้เซ็งเลยน่าจะให้เห็นน่าไม่น่าตัด cutscene เซ็งเลยแต่ไม่เป็นไรเท่านี้ก็ตื่นเต้นจะตายอยู่แล้วนะ นี่ดู loadout โอเค
Form up on me.
รวมพลที่ฉัน
Flying with you.
กำลังไปฮะ
Away we go.
กำลังตาม ไป
Stay close, Vanguard 5.
อยู่ใกล้ๆไว้นะ Vanguard
Remember your mission parameters, Vanguard Squadron?
5จำจุด ประสงค์หลักของภารกิจนี้ได้ไหม หน่วยแวนการ์ด
Find the scouts, smash the jamming ships,
ก็ตามหา พวก scout ทำลายยาน jammer และกลับมาก่อนที่คานติน่าจะเข้าใกล้
and get back before the cantina closes. I think Commander Javes skipped that in the briefing.
ฉันเดาว่าผ บ. เจฟคงจะลืม brief เรื่องนี้นะ
Thanks, Aldo.
ขอบคุณนะอาโจเราจะระวังตัวไว้แต่เอาอันนี้ไปทั้ง
We'll be careful.
squad แต่เดี๋ยวเราต้องแยกไปกับฟริสเนาะ
Regroup at Cabas once you find our missing pilots, all right?
เดี๋ยวไปรวมตัวกันที่ แคนวาสหลังจาก ที่พวกคุณหานักบินเจอแล้วเนาะและ
See you soon.
เจอกัน
Good luck, you two.
โชคดีนะทั้งสอง ไหนวะ
Our jump point's just ahead.
จุดวาร์ปอยู่ข้างหน้า ไหนอะ jump point เอายานเป็นไรน่ะอ๋อโอเคเจอแล้วไปรีบไปโอเคดับเครื่องครับ อันนี้ผมตีลังกาอยู่เหรอ
Hyperspace coordinates calculated.
ระบุพิกัดแล้วนะ
Engines are hot.
เรียบร้อย
Let's do this, Vanguard Squadron.
ไปกันเลยหน่วยแวนการ์ดไปเลยนะ Let's do it yeah วาร์ปเลย
This never gets old, eh, Grace?
ไม่น่า เบื่อเลยเนาะเกรซ
Never.
ไม่เคยเลย มันดูดีตลอดการวาร์ปเนี่ย โอ้โห สุดว่ะ
Let's go.
ไปกัน
No scouts showing on sensors.
Head intercept incoming missile อ๋อ โอเค ไม่เจอสัญญาณชีวิตเลยนะ
Negative.
เธอเจอ ไหม
Got to be able to find someone out here.
ไม่เหมือนกัน เราต้องหาใครสักคนให้เจอ
Wait.
เดี๋ยว สัญญาณของ
I've got a Republic signal.
Republic เนี่ย ไหนอะ
Temperance, we may have found them.
Temperance เราอาจจะเจอพวกเขาแล้วนะ ไป
Heavy interference.
สัญญาณซ่ามาก
Gunny and Kia will take care of that shortly.
กันนี่กับคีโอต้องจัดการเรื่องนี้ให้ได้นะ
We should investigate the signal and regroup with them.
เราไปตรวจสอบสัญญาณนี้ซะหน่อย แล้วเดี๋ยวไปรวมตัวกับพวกเขากัน ไปดูซิไปดูสัญญาณดิ เฮ้ย มันโดนยิงอยู่วะน่ะ
I hope the scouts are all right.
ขอให้พวกสเกลยังรอดอยู่นะ
Me too, Grace.
อ๋อ ฉันเหมือนกันเกรซ ฉันเหมือนกัน
There's our target.
นั่นไงเป้าหมายของเรา
Let's slow it down.
ช้าลงหน่อย ชิบแล้ว
Our scouts didn't make it.
พวกสเกลไม่รอดว่ะโอ้
Empire must have found them first.
พังหมดเลย เอ็มพายต้องเจอพวก มันก่อนแน่
If that's the case,
ถ้าเป็นอย่าง นั้น
where is the Empire?
แล้วไหนเอ็มพายล่ะ
Vanguard 5, scan the debris.
Vanguard 5 สแกนดูสิ ได้ฮะ โอ้โอเค อันนี้ลืม
Target the wreck and close in.
เข้าไปใกล้ๆซากกันซะ
We can't let our allies die in vain.
เราต้องไม่ให้พวก เขาตายอย่างเปล่าประโยชน์
Such brutality.
โคตรโหดเลยอะขนาดเกาะยังไม่เหลือเลย
Even their astromech got dusted.
อะ ปุ๊บปีบปุ๊บปีบ มีคนไม่อยากให้ส
Someone really didn't want these scouts getting home.
เกลพวกนี้ถึง บ้านแฮะ
Hey,
เฮ้
I'm picking up a second signal.
มีอีกสัญญาณหนึ่ง โผล่ขึ้นมา
Let's check it out.
เดี๋ยวลองเช็คนะ ไหนอะตรงไหน
Follow me.
ตามมา ฟลิกเจออะไรฟลิก ว่าสัญญาณไปไกลอยู่นั่นน่ะ กลัวจะเบื่อ หมุนหนึ่งที
I don't like this, Grace.
ไม่ชอบเลยว่ะเกร ซ
I hear you.
คิดเหมือน กัน
Something's not right.
มีบางอย่างมันไม่ถูกอะ
If we're lucky, something survived the attack.
ถ้าเราโชคดี ก็จะมีคนที่รอดอยู่นะ
Stay ready for anything.
เตรียมพร้อมไว้นะ
Wait,
เดี๋ยว
that's not a New Republic signal.
นั่นไม่ใช่ สัญญาณของ New Republic นี่
It's Imperial.
Imperial โอ้ย จักรวรรดิเหรอ ไหนอะ โธ่
Be an ambush.
เราโดนซุ่มโจมตี TIE Fighter มันกำลังเข้ามา
Attack positions.
โจมตีเลย จัดการพวกมัน พลิกตัว โอเค มีคนตาม หมดแล้ว
We need to take out that Gozanti cruiser as well.
เราต้องจัดการ โกซันตินั่นนะ มาสิ บินโฉบก่อนหนึ่งที พลิกตัว
That's a hit!
เบาเครื่องยนต์ยิง เรียบร้อยเรียบร้อย ยิงยับเลยเฮ้ยโลจะหมดโลจะหมดโลจะหมด โอเค regen โลแล้วมา ไป เรียบร้อย ระเบิดแล้วมั้งเนี่ย regen โลก่อน ยิงได้ดีโกซันติมันระเบิดไปแล้วเนี่ย
That Gozanti must have been support for the Empire's jamming ships.
ไอ้โกซันตินั่นต้อง มาช่วยเรือ jamming แน่เลย
If we scan the wreckage for its last known trajectory, it could lead us to the jammers.
ถ้าเราสแก นซาก มันและระบุที่อยู่สุดท้ายได้ มันต้องพาเราไปหาตัว jammer แน่ไอเดียดีมาก Vanguard Five ไปสแกนสิ เดี๋ยวเราดูต้นทางให้เอง สแกนโกซันติ นี่ เสร็จแล้ว
That's it.
นั่นแหละเยี่ยมมาก
Nice work, Vanguard 5.
Vanguard 5 ขอบคุณ ครับ
Let's see.
มาดูกัน
Their path was leading them
เส้น ทางก่อนหน้านี้พวกมันอยู่ที่
toward Gunny and Kyo's coordinates.
ไปที่กันนี่แอนคีโอว่ะ งั้นไปเลยไปให้เร็ว เราอาจจะตัดกำลังได้ก่อนที่มันเจอเพื่อนเรานะ ระบุตำแหน่งแล้ว หวังว่าพวกมันยังไม่รู้นะว่าพวกเรากำลังไป
Hopefully they don't know we're coming.
มาทำให้มันถูกเถอะเพื่อสเกลที่เราสูญเสียไปนำไปเลย Vanguard 5 ได้ครับเดี๋ยวนำไปให้ ไม่ว่าเราจะเจออะไร เราจะเจอมันด้วยกันได้ เอ๊ะแปลกๆหรือเปล่าเหมือนมีใครตาม เฮ้ยเหมือนยาน jamming อยู่ข้างหน้านี่เอง ไม่เห็นกันนี่กับคีโอเลยนะ
That's the source of our comms blackout.
ก็ระบบ สื่อสารของเราพังนี่ ฟริสไประเบิด
Bomb those jamming ships!
ยาน jamming นั้นให้หมด
Sure thing, Grace.
แน่นอนเกรซเดี๋ยวฉันจะไปตัดกำลังมันให้มากที่สุดที่เหลือพวกเธอจัดการเลยนะ อันนี้อะไรอ่ะเราสามารถหลบ missile ได้โดยการ เลี้ยวแบบอย่างเร็วเลยวิธีก็คือให้เอาพลังงานไปที่เครื่องยนต์แล้วลดความเร็วลงมาครึ่งหนึ่งจะทำให้เราเลี้ยวง่ายขึ้นโอเค good to know มาทีนี้ก็ไปจัดการพวกมันไป โอ้โหมันยิงเอ้ย missile ไล่มาแล้วได้ใช้แล้วนี่ไง
Under heavy fire! You're being tailed!
เรียบร้อย evade ได้แล้วอ๋อหมุนอย่างนี้เลยเหรอโอเค เยี่ยมนะ ชอบว่ะ ต้องเอาไว้นี้แล้วไอ้หลังนี่ก็ยิงมาไม่หยุดเลย เบาหน่อยเบา โดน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 เฮ้ย อุ้ยมีคน lock on เอ้ยเอ้ยเอ้ย ต้องบินหนีต้องบินหนีไหนใครไหนไหน อ้าวก็ไม่เจอ เอาอันนี้ก่อนเลย เป็นทางผ่าน อุ้ยโดนอีกแล้วโดน lock on อีกแล้ว missile มาอ้ายอ้ายอู้โอเค หายไปแล้ว โอเคเลือดไม่ลดอยู่โอเคอยู่ มามามา เอ๊ะนี่แน่นี่แน่ นี่แน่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  เออ โฉบอย่างไว ไอ้นี่ก็ตามอยู่นั่นน่ะ เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง destroy มัน destroy มัน เออ อุ้ย เหลือ80แล้ว วู้ไอเรือ jamming มันทำอะไรน่ะ Vanguard ไอที่ทำอยู่มัน work มากการสื่อสารระยะไกลยังคงซ่าๆอยู่นะเอ้าแต่ว่าก็ฟังรู้เรื่องแล้วนะ
Another Imperial jammer destroyed.
Jammer พังแล้วอีกอันนึงเยี่ยมมาก Vanguard 5 เห็นสีแดงในเรดาร์นะแต่ไม่เจอเลยว่ามันอยู่ไหนเหลือจัดการพวก TIE Fighter อย่างเดียวละ อ๋อนี่ไง โอ้ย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  yeah
On your way.
เรียบร้อยนะ เรียบร้อยเยี่ยมมาก ฮ่าฮ่าหมดแล้ว
That's all of them. Good work,
หมดแล้วเยี่ยมมากทุกคนโอเค
Stupid Empire.
ไอ้พวก Empire บ้าเฮ้ยจะมาบุกอาณาเขตเราเหรอ
Gunny, do you
กันนี่ได้ยินไหม เราจัดการเรือ jamming ที่อยู่ในเส้นทางนายไปแล้วสถานการณ์เป็นยังไงบ้างเราโดนหนักอยู่เลยหน่วยมาเสริมหน่อยเดี๋ยวนี้ กันนี่กับคีโอกำลังแย่อยู่อะ เราต้องไปช่วยแล้วได้ตรงไปที่คาเวสเลยไปที่คาเวส ไปเร็ว Vanguard 5กำลังไปฮะกำลังไปอย่างสุดความสามารถ ฮ่ามาถึงแล้วกันนี่มาช่วยแล้วผลักขึ้น มาถึงสักทีเฮ้ยเฮ้ย มาตรงเวลาโพด มาจัดการท้ายพวกนี้หมดเกือบไปแล้วไหมล่ะ ปิ้วเรียบร้อย อยู่ไหนวะ อ๋อนี่เพื่อน แต่ว่า
Imperial reinforcements!
อ๋อ
Another Gozanti with ties.
โอ้ไกลไปอะต้องเข้าใกล้กว่านี้ อ๋อ นี่ไหนนี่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 
Nice shot!
Nice shot thank you ฮะ
That Gozanti just jumped out of the system.
ไอโกซันตินั่นมันกำลังจะจ้ำหนี ไม่รอดหรอก
I bet.
ไม่ให้หนีหรอกนะ แต่จัดการพวกไทยก่อน อุ้ยเกือบชนยานเพื่อนกันเองเนี่ย พลิกตัวแล้วมา
Lucky I was around.
โชคดีนะที่ฉันอยู่แถวนี้
Good looking out.
ระวังนะเฮ้ยเกือบไปไหมล่ะ อุ้ย โอเคแต่หมดแล้ว เมื่อต้องการ supply ให้ request กับ droid จาก support fighter อะฮะแล้ว request ไงอะ อ๋อกดสามเหลี่ยมโฮสามเหลี่ยมไว้ thank you ทีนี้ก็ปุ๊บปะตัวเครื่องไว้แล้วรีของได้ก็รี ตามฉันมาไหน follow ใคร
In formation.
วะ Vanguard เราพบว่ามีเรือลาดตระเวนคอยป้องกันเรือ jamming อยู่นะ จัดการมันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่มันไม่ง่ายถ้าเกิดว่าไอเรือ cruiser เนี่ยมันยิง missile ได้เรามีตัวยิงหลอกอยู่นี่แล้วแผนว่าไง ถ้าเกิดเราจัดการ jammer ก่อนเราก็สามารถเรียก Temperance มาช่วยพวกเราได้ นี่ไงคุณเลยได้เป็นผู้นำนี่ไงกันนี่ Vanguard 5 สนใจแค่ jammer นะได้ครับ มาถึงแล้วไปลุย เรา destroy 3ยานนี้ก่อนเลยโอ๊ยมาปั๊บก็ล็อกเลย โยกหนีแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลเอายังจะตามอีกดิจิตอลดิจิตอลโคตรดิจิตอล นี่ไงตัวยิงหลอก missile ให้กด O
I think I'm okay.
โอเค นี่เราล่อ missile ได้ฮ่าฮ่านี่วิธีหลบกระสุนแบบ manual ควงสว่านมันซะเลย ไงล่ะ วูบวูบวูบ
I see him, right behind us.
เห็นแล้วอยู่หลังเราสินะ นี่ไง ยิงอย่างนี้เลย โอ้โห เลือดมันแทบไม่ลดเกาะมันแทบไม่ลดเลยเหอะ เอาดิ ยิงอย่างนี้เลยรอดก็เก่งอะ มันรอดว่ะมันเก่งว่ะเอ้ยแต่เกาะมันหายแล้วนะเลือดก็เหลือ88แล้วด้วยโอ้โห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  พังสักทีดิโว้ย เรือมันเหลือ25แล้ว นี่ไหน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 21 20 9 8 7 2 10 9 8 7 6 5โอ้ย5เองกลับตัว ใส่ทุกอย่างที่มีเลยเพราะมัน5เองนี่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 เรียบร้อย
Finish off.
เอาอันนี้ก่อนเลย
Ouch!
น่าจะหมดปะ เรียบร้อย
Last chance for a scrap.
โอเคมันพังแล้ว
Cruiser destroyed.
cruiser ก็พังแล้วโอเค
Asked for, but I'll take it.
ก็ไม่ใช่อย่างที่บอกแต่ก็พอรับได้
Impressed.
แต่ฟังดูประทับใจ นะ
Maybe when the new pilots start following my orders.
ก็อาจ จะนะถ้าเกิดนักบินคนใหม่เริ่มที่จะทำตามคำ สั่งนะ
Temperance, this is Vanguard Squadron.
Temperance นี่กองแวนการ์ด
Mission accomplished.
ภารกิจเสร็จสมบูรณ์แล้ว
Sure is, Vanguard.
เยี่ยมมากแวนการ์ดระบบสื่อสารกลับมาใช้ได้แล้ว
Across the sector.
อย่าว่าแล้วว่าพวกนายต้องเข้ากันได้ ฉันดีใจมากๆที่ได้สั่งการกองกำลังที่เก่งขนาดนี้กลับมาที่ Temperance ได้ เลย
Thank you, Commander Javes.
ขอบคุณมากผอ.เจฟ
We'll celebrate a job well done at the cantina.
เดี๋ยวเราไป ฉลองกันที่แคนติน่านะ
Come on, Vanguard, let's get out of here.
ไปกันเถอะแวนการ์ดออกไปจากที่นี่กัน โอ้โห วับ ผมโคตรชอบเลย ตอนยานวับเนี่ยแต่จริงๆมันคือฉาก cutscene เอาไว้โหลดฉากใช่ไหม มากันครบแล้ว
Great work, team.
เยี่ยม มากทีม
First round's on Frisk.
ยกแรกต้องให้ฟิสเขาเลย
Welcome home, Vanguard.
ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะแวนการ์ดเกรงว่าจะไม่มีเวลาให้ฉลองกันนะ แล้วมีคนมาหาพร้อมกับภารกิจเลยน่ะฉันคิดว่าพวกคุณต้องสนใจแน่ โอ้โหไปกัน5ลำเลยไงล่ะ5โหดใช่ไหมล่ะ5มาถึงแล้วจ้า ขอเปลี่ยนยานได้ไหมอันนี้เร็วไม่พออยากเร็วกว่านี้ Mission complete Earn Service Model โอเค และภารกิจวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูภารกิจต่อไปกันใน EP หน้านะครับ ส่วนวันนี้ Pilot WaterCat ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไม่ใช่ม้า ไม่ใช่ปลา แต่เป็นลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ